เอ่อก็สวัสดีครับเอ่อวันนี้เราก็จะมาเล่น
เปิดเสียงดังๆเลย
มีสีแดงๆอ่ะเมื่อกี้
เอ่อ Slendytubbies นะครับ
เปิดเสียงดังๆเลยอ๋อมันมันเป็นรูปเฉยๆไม่มีอะไร
ทับบี้ครับผม ไอ้นี่อยู่น้องมอสครับแล้วก็น้องอุ้มครับ
สวัสดีครับ
เราต้องไม่เล่นให้จบครับไม่งั้นเราไม่จบนะครับ
กด E เลยล่ะ
ต่อจากเมื่อคืนครับผมประมาณตีสี่หนีไปนอนก่อนไม่ไหว
นี่ใครเนี่ยครับนี่ใครเนี่ย
<laughs> ผมครับมอส
ใครจะนำครับรอบเนี้ย
กด E แล้วครับเราไปกันดีกว่าผมนำเอง
ไม่นำอ่ะ ไปเลยเหรอ
อ่ะกด E แล้วเอ้ย
ต้องดูพัดสตาร์อยู่ไหนอุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงคัพเค้ก
ไหนเออเก็บเลยอุ้มเก็บเลยเก็บเลย
เก็บอะไรอ่ะ
เก็บนั่นแหละ
เก็บกดตัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกด
ก็เดินเฉยๆอ่ะ
เดินเฉยไปต่อเร็ว
อุ้ย เอาไฮแคทออกไงเนี่ย
ระวังดัดดี้เดี๋ยวดัดดี้มา
เอาไงเอาไงต่อเอาไงต่อ
นำดิ
ไปไปดีครับหาทะเล กดชิปจะเดินไวนะเอาไว้หนีมัน
โอ้โหไปโคตรไวเลยอะ
เอาให้นี่มาทางตัน เอ้าอยู่ไหนอ่ะ
เอาเอาอุ้มมา
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> งานแล้วอุ้มอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ใหม่แม่งชอบเป็น
เฮ้ย
เออ
อุ้ยเจอแล้วคัพเค้ก
เอาไปเก็บมันเก็บคนเดียว
เก็บเก็บเก็บอยู่ไหน
เก็บไงอ่ะ
ไม่ได้มันต้องเก็บเป็นกลุ่ม
พี่ไปอยู่ไหนเนี่ย
นี่
นู่นไงนู่นไงนู่นไงนู่น่ไง
อยู่นี
ได้แล้ว
ไม่มีนี่ครับพี่เก็บแล้ว
นี่ไงไม่ใช่คัพเค้กเหรอ
เก็บแล้ว
ยังไม่จะรู้ได้ไงว่าเก็บ
มาเหอะมาเหอะอย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยไปเหอะตามมาเร็วตามมาเร็วๆตัวนี้ตัวนี้
น่ะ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 ตัวไหนอ่ะ
มาเร็วๆเถอะอย่ายืนเฉยขอร้อง
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจัง
ตอนเช้าแม่งไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
<laughs>
ทะเลทะเลทะเล
เดี๋ยวจะพานี่นะครับเข้าทางลัด
ช่องนี้อีกอะ ช่องแคบแคลิฟอร์เนียอีกอะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ยังไง
เมื่อวานเมื่อวานก็ตายไปช่องแคบนะ
มีอีกช่องหรือเปล่า
ไม่ต้องอีกช่องละ
ต้องลอยฟุกเล่นแม่งเลยสี่คน
ข้างหน้ามีทะเลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ในทะเลมีนี่นะ
แล้วไปเดินแยกกลุ่มทำไมวะนะใครเนี่ย
เอาใครอ่ะ
อุ้ม
ไหนอ่ะ
รู้ไหม
ไหนอุ้มอยู่ไหน
<laughs> มาแล้ว
นนนน
จำได้เลยจะพอถึงต้นละลาปุ๊บดัดดี้จะมา
น ลาลา
เฮ้ย
ลาลา
คนตาย
ลาล่าลาล่า
ไหน
ก็นี่ไงมันต้องมีตัวตายดิ
รู้ได้ไงวะ
นี่เอ้ย
เนี่ย
นี่เอ้ย <laughs> เก็บรีบๆเก็บเดี๋ยวดัดดี้มา
เก็บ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 สองแล้วสองแล้ว
เฮ้ยนายตื่นเร็ว
อ้าว มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนไหน
เร็วๆเดี๋ยวดัดดี้มา อย่าไปจอดรอ
ไอพี่อยู่เฉยอยู่เฉยดูดูไหนมีใครตามมาหรือเปล่า
มันไปไหน
เฮ้ย
อย่า
อ่ะ
เดี๋ยวหนีไม่ทัน
มอง
ไม่มี
หรอก
เมื่อวานผมเป็นลมก่อนทุกทีเลย
เมียวด้านหลัง
ไปต่อไปต่อ
นี่เร็วมานี่เร็ว
โหแม่งเอ้ย
กลางวันแม่งหาง่ายอยู่กลางคืนนี่แม่งโคตรยากเลย
ง่าย
นี่ย่อตัวเดิน
แล้วมันได้กี่ชิ้นเองเนี่ย
สอง
ดูดูดูเดินดูเดิน
ง่ายยังไงเนี่ยไปเลยบ้าน
<laughs>
บ้านอยู่ไหน
เออบ้าน
บ้านอยู่ไหน มันมีแผนที่ไม่ใช่หรอ
ไอพี่อย่าเดินแยกกันสิ มีแผนที่แต่มันไม่บอกนะเว้ยมันต้องเดินสุ่มเอา
อ้าวอยู่ไหนอะ
ดูแผนที่ยังไงอะ
กดตัว เอ็ม มา แอป
แต่มันไม่มีพิกัดเราอะ
ใช่มันไม่บอกพิกัดตัวเอง
เดินไปไหนเนี่ยอ้วน
เดินหาบ้าน
เฮ้ย
พี่ไปถ้าเป็นลมมันจะนอนเหรอตัวเราอะ
เฮ้ยแล้วใครเดินแยกกลุ่มอ่ะ
หมอจะแหละ
เอ้ย <laughs> แล้วตกลงใครจะเป็นคนนำใครจะเป็นคนตามเนี่ย
ให้อุ้มนำให้อุ้มนำ
ใครกระโดดอยู่อะ
กระโดดดิเขาเอ้ย
เนี่ยอุ้ม <laughs>
<laughs> กระโดดมากทำไมวะเดี๋ยวก็รู้หรอก
ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้เลย เฮ้ยทางแคบแล้วนะ <laughs> ดูไปหันหลังนี่โคตรน่ารักอ่ะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เออเดินไปเถอะเดินมั่วๆไปเลย
ทำไมเสียงเดินมีหลายเท้าจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ยนี่ไปทางไหนเนี่ย
อุ้มเลี้ยวซ้ายอุ้มเลี้ยวซ้ายมานี่มานี่มานี่
นี่มันทางไหนเนี่ย
ทางตัน
มานี่ ตามมานี่เดี๋ยวพาไปบ้าน ดูละ เห็นตรงนั้น
ตันตันตัน
ไอ้ตันตามมาตามมาดิ เฮ้ยมาแล้วหลังนู่
ไหน เฮ้ยสองตัวแน่
น สาวเว้ย
ดันดี้มา
<laughs> วิ่งดิ
สองตัวปะ
ไอ้เหี้ยพอเห็นปุ๊บไม่หันหลังกลับเลยไหนไหนไหนมันไปไหนละ
เออช่างมันเถอะ
แล้ว
เดี๋ยวดูสิ
<laughs> ใครเนี่ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแยกกลุ่มไหมเนี่ย
เอ้ย
ไหนอะ
เอ้ยไปเร็วๆมันมาแล้วน่ะเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยสามตัว
เออ
เฮ้ยอย่าอย่าทิ้งกันนะ
อุ้ย มีสีแดงๆขึ้นอะอะไรอะ
ตามใคร
ไอพี่เร็วๆมันมันติดมาแล้วมันติดมาแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่น่ากลัวตอนคืนนะ
อุ้มไปไหนฮะ อ๋อ
อยู่นี่
ไหน
ไปเอาเอาเดินไปไหนกันเนี่ย มันอยู่ไหนฮะ
เดินดิเดินเร็ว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 นี่ไงบ้านเอ้ยไม่ต้องเก็บแม่งแล้วชิ้นที่สามเนี่ยกลัวว่ะ
นี่นี่นี่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่
เข้าไปเอาดิ
ทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าทางเข้า ขึ้นบนแม่งเลย
เหี้ยมันเดินขึ้นหลังคาบ้านได้นะ
นี่ไง ได้แล้วสาม
รีบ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 
เดี๋ยววะ
ชิ้น
รีบรีบรีบ
เฮ้ยอยู่ไหนเราด้วยดิ
อยู่ในบ้าน
ก็อยู่ในบ้านแล้วว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเหี้ย
<laughs> วิ่ง
พี่ตายหาเลย
<laughs> ใครตายอ่ะ
ผมดิ
มันเข้ามายังไงอ่ะ
มันเดินทะลุหลังคามาเลย
เอาเหรอ
ไม่มองไม่มองไม่มอง
แม่งโอ้แล้วเราอ่ะทิ้งเราทำไม
<laughs>
ไม่มองไม่มอง เฮ้ย
ผมไปคนไว
ไปไหนเนี่ยพี่ไป นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
อุ้มอุ้มต้องให้มันกรีดด้วย
ไปไหนต่ออะ ไหนอะ ทำไมอะเฮ้ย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  แม่งทับได้ด้วย ไปไหนอะ ไปนำ